Mamma
มาม่าเนี่ย
जुबान से, मुख से कुछ शिक्षा नहीं देती थी,
ไม่ได้สอนพวกเราด้วยคำพูดหมายถึงว่าไม่ได้ไปใช้คำสอนเนาะแต่ดวงตา
लेकिन मम्मा की आंखें, मम्मा आती थी ना सामने,
ของมาม่าในเวลาที่มาม่ามาอยู่เบื้องหน้าพวกเรา
और मम्मा की आंखें ही बोलती थी जो मम्मा चाहती है।
ดวงตาของ มาม่าจะ เปิดเผยสิ่ง ที่มาม่าต้องการ
कुछ भी हो जाता था।
การหล่อเลี้ยงของมาม่าเป็นเช่นนั้น
मम्मा की पालना ऐसी थी
ไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราเอง
जो मम्मा से डरते नहीं थे।
อ่ะ ก็จะไม่ กลัว มาม่าว่ามาม่าจะว่าอะไร
मम्मा पता नहीं क्या कहेंगी क्या नहीं, इतना मम्मा का प्यार था।
ความรักของมาม่า เป็นเช่นที่ว่า
जो कोई गलती भी होती थी
เวลาที่ใครบางคน ทำผิดน่ะ
तो मम्मा इशारे में कहती थी,
เขาก็จะ แบ่งปันนะ มาม่าก็จะแบ่งปัน อย่างละเอียดอ่อน
ये आप समझती हो
ลูกคิดว่าสิ่งนี้ถูกไหม
ये ठीक है,
หากมันไม่ถูกอ่ะก็ทิ้งมันไปปล่อยมันไปอย่าได้
अगर नहीं ठीक है तो बस छोड़ दो, अभी फिर नहीं करना।
ทำซ้ำ อีก อย่าได้ทำผิดนั้นซ้ำอีกนะ
कोई शिक्षा ज्यादा नहीं देती थी मम्मा।
มาม่าไม่ได้ สอนมากมายนัก
मम्मा दो शब्द बोलती थी, समझो शिक्षा देनी भी है तो मम्मा की ये बहुत विशेषता थी,
ในเวลาที่มาม่า สอนมาม่าก็จะพูดแค่ไม่กี่ค ำ เป็นคุณสมบัติพิเศษที่ยิ่งใหญ่ของมาม่า
जो
ให้พิจารณาถ้าใคร
मानो कोई गलती मेरे से हो गई है
บางคนทำ ผิดแล้วมาม่าต้อง สอนพวกเขาอ่ะ
और मम्मा को शिक्षा देनी है,
มาม่าจะทำอะไร
तो मम्मा क्या करती थी, मम्मा शिक्षा पहले नहीं देती,
คำสอน น่ะไม่ได้เป็นสิ่งแรกที่มาม่าทำ
मम्मा पहले हमारी महिमा करती थी, तुम्हारे में ये गुण है, ये गुण है, ये गुण है,
แต่มาม่าจะ ชมเราก่อน ว่าลูก อ่ะมีคุณธรรมนั้น นี้มีคุณสมบัติพิเศษนะเหลืออีกเล็ก
ये विशेषता है, ये है,
น้อยเองเดี๋ยวมันก็จะหายไป
बाकी ये छोटी सी
เนี่ยนะดูน้อย มากนะโชตินิดเดียวเอง
वो तो गई। अब मम्मा ने कहा और गई,
มาม่าก็ จะอ้างถึงสิ่งนั้นแล้วความอ่อนแอก็
बस ऐसे कह कर के शिक्षा दी।
หายไปนี่คือวิธี ที่มาม่าจะสอน
तो प्यार में शिक्षा का कोई वो डर नहीं लगता था।
ไม่มีความ กลัวค่ะ ในคำ สอนที่เต็มไปด้วยความรักคำสอนของมาม่าเนี่ยก็มา
मम्मा हमको शिक्षा दे नहीं समझते थे मम्मा ने ये भी प्यार
เหมือนกับเป็นความรักของมาม่า
क्योंकि शिक्षा इसी ढंग से मम्मा देती थी,
วิธี การที่มาม่า สอนเราอ่ะเราก็จะรู้สึกราวกับ
जो वो लगता था कि मम्मा का प्यार है, न कि शिक्षा है जो हम मम्मा से डरे, मम्मा के आगे जाने से वो हो।
ถึงความรักเป็นความรัก ของมาม่านะ ไม่ได้ เป็นคำสอนน่ะที่เราจะต้อง กลัว
ये थी मम्मा की
นี่คือคุณสมบัติพิเศษของมาม่า
विशेषता। और मम्मा
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่บาบาพูด
बाबा का जो कहना होता था ना, उसको बहुत फॉलो करती थी।
มาม่าจะทำตามสิ่งเหล่า นั้น
समझो बाबा कहता है
หากบาบาพูด
कि इन बड़ों के पास कल लेटर जाना चाहिए।
ว่าพรุ่งนี้ ต้องมีการส่งจดหมายเหล่านี้ไปให้กับบุคคลสำคัญ
अभी
แล้วตอน นั้นก็เป็นกลางคืนแล้วอ่ะ
रात्रि है, सुबह होगा
แล้วมัน
तभी लेटर होंगे, तभी तो जाएंगे ना सभी के पास।
ในตอน เช้าเนี่ยต้องมีการ เตรียมจดหมายให้เสร็จนะเพื่อจะส่งจดหมายทั้งหมดออกไป
तो मम्मा
มาม่าก็จะมองดูสิ่งนี้แล้วก็จะพูดว่า
बाबा ने कहा, लेकिन मम्मा सब देखती थी, बाबा ने कहा
นั่นบาบาได้พูดเอาไว้อ่ะ บาบามี แรงบันดาลใจนะว่าจดหมายมันต้องส่งไปถึง
लेटर हो रहा है।
พวกเขา
बाबा की प्रेरणा हुई इनों के पास जाना चाहिए, तो जल्दी जाएगा तो बाबा की प्रेरणा का फल निकले।
ดังนั้นถ้าเราส่งไป อ่ะเร็วๆพวกเราก็จะได้รับผลของแรงบันดาลใจนั้น
रात्रि जाग करके भी मम्मा बाबा ने कहा
มาม่าก็จะอยู่ทั้งคืนเลย แล้วก็ทำในสิ่งที่บาบา
वो प्रैक्टिकल करना है, नहीं तो सोचा जाता है ना भाई,
พูด ไม่อย่างนั้นแล้ว เราก็อาจจะคิดโอ้
रात्रि को बाबा ने कहा सुबह को चले जावे लेटर,
บาบาบอกไว้ตอนกลาง คืน ต้องส่งจดหมายในตอนเช้าเหรอ
उसमें कितना लगता है। लेकिन प्यार मम्मा का ऐसा था
จะทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ความ รักของมาม่าเป็นเช่นที่ว่า
जो प्यार से ताकत आ जाती थी,
มันให้พละกำลังค่ะ
और जो चाहती थी मम्मा जल्दी जावे, बाबा ने कहा है वो जल्दी जाना चाहिए,
บาบาได้พูดสิ่งนี้เอาไว้ว่าควรจะต้องออก ส่งไปแต่เช้า มาม่า ก็จะส่งไปเลยแต่เช้า จริงๆ
जल्दी भेज दे।